ฉันได้ยินเรื่องเล่าขานของปราสาทฮาจิโอจิมาตั้งแต่เด็ก ปราสาทบนภูเขาลูกนั้น ว่ากันว่าผีร้ายมาก ในปี 1590 กองทัพของโทโยโทมิ ฮิเดโยชิบุกเข้ามา ปราสาทถูกทิ้งร้าง ผู้หญิง เด็ก คนแก่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ช่วยด้วย ฮือ ฮือ ฉันได้ยินเสียงแว่วมาในหัวเสมอ ว่ากันว่าทหารที่เหลืออยู่ต่อสู้อย่างสุดกำลัง แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ พวกเขาฆ่าตัวตายหมู่ เหลือเพียงความสิ้นหวัง เสียงร้องไห้ และกองเพลิงที่โหมกระหน่ำ ชาวบ้านเล่าว่า ยามค่ำคืน หากขึ้นไปบนซากปราสาท จะเห็นแสงเพลิงลุกโชน ได้ยินเสียงทหารร้องคำราม เสียงดาบปะทะกัน และเสียงกรีดร้องของผู้หญิงที่ดังระงมไปทั่วหุบเขา อย่าเข้ามา ออกไป ฉันรู้สึกเหมือนมีใครกระซิบข้างหู ฉันเคยไปที่นั่นครั้งหนึ่ง กลางดึก ฉันเห็นแสงสีแดงสลัวสลัวลอยวนอยู่เหนือซากกำแพง และได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆ เหมือนคนกำลังร้องไห้ ฉันรีบวิ่งลงจากเขาแทบไม่ทัน ปราสาทฮาจิโอจิ โศกนาฏกรรมยุคเซ็งโกกุ ที่ยังคงหลอกหลอนผู้คน ความเจ็บปวด ความสิ้นหวัง ยังคงวนเวียนอยู่ณที่แห่งนั้น ตลอดกาล